ณะสรพันธ์บ้านหนองแวงหมู่สามสิได้มาลองสรภัญญะ เพื่อเป็นการรักษา และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านภาคอีสานของเฮา โดยคณะของพวกดิฉัน มื้อนี้ สิมาลองสรภัญญะจำนวนสี่ก่อน ก่อนที่หนึ่งคือก่อนกราบลาออกพรรษา ก่อนที่สองคือก่อน เทเมตตาหลวง ก่อนที่สามคือก่อน บทสัจธรรม ก่อนที่สี่ คือก่อนขอขมาพระประธาน มี อาจารย์ทนงศักดิ์ พรหมวังสูเรียบเรียงก่อนค่ะ ต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโปรดรับชมและรับฟัง การร้องสรภัญญะ บ้านหนองแวงได้แล้วจ้า ขั้นเจ้าได้ที่สร้างกลางหุมเป็นพญา อย่าได้ลืม คนถูกผู้ที่ค่อยค้อนกา ขั้นใด ที่สร้างกลางหุมสัพพทนอย่าได้ลืมคนจนผู้เฮน้ำตีนสร้าง ขั้นว่าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพ่อแม่ เพิ่นหักเลี้ยงแต่น้อยถนอมเจ้าให้ในสูงพี่น้องเอ้ย นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วันนี้ถึงเวลา ขอกราบลา วันนี้ ถึงเวลา วันนี้ ถึงเวลา ขอความสา ขอกราบลา ลาเตียนและกินทานฟังอาจารย์แสดงธรรม อาจารย์ได้แนะนำอย่ากระทำสิ่งใดใด การนั่งและการนอนให้สังวร สำรวมใจ สิ่งใด ที่ล่วงเกินที่ขาดเกินขออภัย กายวาจาใจ ขออภัยอย่าเป็นเวร บาปกรรมอย่าได้เห็นอย่าได้เวรสนองกัน พวกดิฉันได้กินทานสมาทานรักษาศีล เทวา โปรดได้ยินพวกเทพินอยู่เบื้องบน พวกดิฉันไม่กังวลไม่มืดมนในสันดาน จิตใจ ใสเบิกบานกิเลสมารบ่มีเลย ข้าน้อยขออำลา ออกพรรษา ในวันนี้ ขออำลา คุณพระพุทธบริสุทธิ์ศาสนา วันนี้ออ กพรรษา วันนี้ออกพรรษา ขอกราบลา พระวินัย ข้าน้อยขอลาไป ด้วยหัวใจ อันมั่นคง ขอกราบลา ทางอาจารย์ ขอกราบลา ทางอาจารย์และสมภารอันยืนยง ขอใจ อันมั่นคงด้วยน้ำลงอย่าหวั่นไหว แก้วกล้า ต่อพระวินัย แก้วกล้า ต่อพระวินัยเป็นบันได พระนิพพาน ปีหน้า พบกันใหม่ จงตั้งใจ บำเพ็ญบุญ ขอให้ ภิกษุสงฆ์ ขอให้ ภิกษุสงฆ์ทุกทุกองค์จงเจริญ ขอให้ ภิกษุสงฆ์จงดำรงพระวินัย ข้าน้อยขออำลา ข้าน้อยขออำลา ออกพรรษา ในวันนี้ ขอให้พวกข้าน้อยจงสุขี ทุกวันเทิน ขอแผ่ เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลา แม่น้ำเย็น สัพเพ นาสัตตา อเวลา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาวร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน ลูกข้า ป่าดงดอนทั่วเสียงคอนสุขทุกวัน สัพเพ ปุคลา มานุสา มารวมกัน ผิดใจ โทษมันอภัยกันที่เมตตา เจ้าแม่ ธรณี ทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพ ปุริสา อินทิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยและสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาลาวิน สัพเพ หรือปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาลินไม่ได้กินทรมาน หรือเป็นพวกโทษขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดี พามาลัย ให้พ่อแม่ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าจะไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ ย ต่อไปค่ะเป็นบทสัจธรรมเนาะค่ะ เกิดแล้วตาย แล้วตาย ทุกข์อยู่ไม่เว้นไว้เกิดตายทะเลทุกข์ โลกมีแสนทุกข์ทนทุกคนต้องอวสาน เมื่อสิ้นลมปราณวิญ